สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งชุดนะครับ พร้อมประกอบพร้อมลงชุดไฟ และก็พร้อม test บินก่อนจะส่ง ตัวนี้จะส่งไปที่ อุตรดิตถ์นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวลำเงางามเลยนะครับ เทปกาว OPP อย่างดี มีความเหนียวนะครับ มีความทนทานด้วย ตัวนี้กาวดีมากครับ เทป OPP ครับ เงางามอย่างนี้เลยนะครับ มาดูนะครับว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง ด้านในผมก็จะมีแท่น วาง servo นะครับ ตีนตุ๊กแกก็มีไปให้พร้อมนะครับ ด้านในจะกุเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ซึ่ง การกุเป็นฟิวเจอร์บอร์ดอ่ะจะมี คุณภาพที่ค่อนข้างที่จะเหนียวทนแล้วก็ประหยัด เหมาะสำหรับมือใหม่ในการฝึกบินนะครับ ถ้าจะสั่งเป็น plywood ก็จะมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ มอเตอร์ จะเป็น 2212 1400 kB นะครับ ตัวนี้ประหยัดแบตใส่ใบเบอร์ 84 นะครับ speed ตัวนี้เลยนะครับ Hobby Wing Skywalker นะครับ 40A V2 นะครับ ตัวนี้ V2 จะเซตถอยหลังได้ servo ก็เป็น JX นะครับ มีทั้งเฟืองพลาสติกและเฟืองเหล็กสนใจสอบถามได้นะครับ แบตเตอรี่ให้เป็น 2,200 มิลลิแอมป์ 3 เซลล์ครับ เครื่องชาร์จก็ iMac ตัวนี้เป็นตัว 80 วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดีเลยของ iMac รีโมทก็ตัวเดิม i6X สนใจสอบถามอุปกรณ์ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเช็คระบบก่อนขึ้นบินนะครับ ก่อนอื่นเช็คมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ระบบตัดมอเตอร์ก็โอเคใช้ได้นะครับ ขวาขวายกซ้ายยก ขวาขวายกซ้ายยก up คือขึ้น up คือขึ้นนะครับ ดึงคือขึ้นนะครับ down คือลง up คือขึ้น down คือลง rudder ขวา rudder ซ้าย rudder ขวา rudder ซ้าย มอเตอร์ทำงานปกติ ถ้าเราดูข้างหน้าเนี่ยเราจะงงครับ ที่ผมจะแนะนำให้ดูข้างหลังนะครับ ถ้าเราดูข้างหลังมันจะง่ายครับ ถ้าเราดูข้างหลังมันจะง่าย เราดูข้างหลังนะครับขวาขวายกซ้ายยกขวาขวายกซ้ายยก up ขึ้น up ขึ้น down ขึ้นลง up ขึ้น down ขึ้นลง rudder ขวา rudder ซ้ายมอเตอร์ เร่งตัดมอเตอร์โอเคทำงานปกติ ระบบเดินหน้า ระบบ ถอยหลัง โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอแนะนำให้ลองวิ่งเล่น rudder ก่อนนะครับเวลา เราลงจริงเราจะได้กันถูกทางนะครับ จะมีผลมากนะครับการเล่น rudder นะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาเข้าแท็กซี่อยู่ในรันเวย์นะครับ เวลาเราไปเล่น EDF หรือเครื่องบินประเภทที่ใช้ความเร็วลงนะครับเราต้องการให้เข้ารันเวย์ยิ่งรันเวย์บังคับยิ่งต้องมีความชำนาญในการ control เลยนะครับ เวลาขึ้นสวนลมทุกครั้งนะครับ วิ่งแล้วใช้ rudder ให้ถูกทางนะครับ ขึ้นสวนลมทุกครั้งนะครับลงก็ลงสวนลมทุกครั้งนะครับผม ขวาขวายกซ้ายยก up ขึ้น down ขึ้นลง เดี๋ยวเราจะมา first flight ก่อนจะส่งนะครับลำนี้ วิ่งให้ไกลๆนะครับหางหลังก็โดดก่อนนะครับแล้วค่อย up แล้วก็พยายามเอาเครื่องบินขึ้นสูงๆไว้ก่อนนะครับมีการกินซ้ายกินขวากันขึ้นสูงๆไว้ก่อนนะครับเวลาเรา trim เครื่องบินนะครับ ยังไงก็ต้องมันเวลาเครื่องบินกินซ้ายแก้ซ้ายแล้วก็ใช้คันเร่งขึ้นไปนะครับไม่ให้มันเชิดหัวแบบนี้ ค่อยๆไต่อากาศขึ้นไปนะครับแก้ไว้ครับเวลามันกินซ้ายก็แก้ขวาไว้ จนกว่าเครื่องบินจะขึ้นสูงแล้วค่อยเบาเครื่อง trim ครับเบาเครื่องดับลงมา ไม่ใช่ดับอะครับเบาเครื่องแบบลงต่ำอะแล้วก็ ร่อนเพื่อที่จะ trim ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือบินสูง trim อยู่นะครับว่าอาการมันเป็นยังไงมั่งครับ อาการยังมีการกิน ซ้ายนิดๆน่าจะทัดมอเตอร์ไม่พอ อาการก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ พออาการเริ่มนิ่งก็ อย่างเทรนเนอร์ครับถ้าเร่งมันก็จะมีสภาวะเหินขึ้นอ่ะจะบินง่ายครับ นี่ครับ แล้วก็เบาเครื่องหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยว บินเป็นวงจรให้ได้ครับเข้าวงจรให้ได้ ถ้าเข้าวงจรได้เราจะไม่ค่อยหลงทางครับ เพราะว่าการฝึกเข้าวงจรมีประโยชน์มากเลยอะ หนึ่งเพื่อป้องกันการหลงทางสองเราจะได้ ชำนาญในการเลี้ยว พอเราวงจรได้แล้วเดี๋ยวก็จะโลพาสได้นะครับ สำหรับ นักบินใหม่ๆก็แนะนำให้ลองฝึกถึงสูงก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องสูงไว้ก่อน ครับ เวลาลงก็เบาเครื่องครับส่วนลมแล้วก็กัน แล้วก็ค่อยวางรอครับ ลมกดหางครับ โอเคครับส่งงานได้ครับผ่านครับ